สวัสดีครับ Horajarn Channel พลังจังพลังบวกร้อยล้านชัยชาญเก้ามงคลโหราศาสตร์อินโดจีน คลิปนี้ภูมิใจเสนอเรื่องราวของชาวลัคนาและราศีธนู ดูดวงช่วงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ถึง ยี่สิบแปด มีนาคม หกแปด ในแง่มุมของงาน เงิน ความรัก ตัวเลขโชค และเรื่องอื่นที่น่าสนใจรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ ในเรื่องที่จะมาพูดถึงคือเรื่องของตัวตนของชาวธนู วาสนาในช่วงนี้ของคุณก็คือคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณมักจะมีเป้าหมายในชีวิต และเป้าหมายในชีวิตของคุณเนี่ยไม่ใช่แค่เป้าหมายเดียวนะครับ คุณมีเป้าหมายหลายอย่างด้วยกัน อย่างน้อยเนี่ยคุณพยายามที่จะหารายได้จากหลายช่องทาง และคุณมักจะมีเพื่อนฝูงเยอะ และเพื่อนฝูงเหล่านั้นก็มักจะช่วยเหลือทางการเงินให้คุณได้ดีอีกด้วยนั่นเองนะครับ อีกทั้งช่วงนี้คุณมักจะเดินทางไกลบ่อยๆหรือลูกหลานของคุณเดินทางไกลอีกด้วยนั่นเอง ในมุมถัดไปที่จะมาพูดถึงคือเรื่องของจิตใจของชาวธนู คนธนูนั้นเข้าใจปัญหาของคู่ค้าของหุ้นส่วนต่างๆ หรือของงานต่างๆได้เป็นอย่างดี คุณรู้ดีนะครับว่ามีจุดดีหรือจุดด้อยอย่างไร และคุณรู้ว่าจะจัดการอย่างไรแบบไหน รวมถึงคุณจะรู้พื้นฐานความเป็นมาในก่อนหน้านี้เป็นอย่างดี มันจึงจะทำให้คุณทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จด้วยใจของคุณอีกด้วยนั่นเอง มาดูในมุมถัดไปในเรื่องของการเงิน คุณโดดเด่นในเรื่องของ เงิน ช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงขาขึ้นของคุณ ดวงการเงินของคุณโดดเด่น เงินสดในมือของคุณนั้นนะครับ คุณมักจะได้มาจากหลายช่องทางด้วยกัน แม้ว่าคุณจะมีรายจ่ายเยอะให้กับลูกหลานของคุณก็จริงนะครับ แต่คุณก็สามารถที่จะหามันมาได้เรื่อยๆ รวมถึงการเงินที่ทำกับหุ้นส่วนของคุณเนี่ย ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆอีกด้วยนะครับ ซึ่งสิ่งไหนเนี่ยที่มันเคยเป็นปัญหาเนี่ย คุณก็สามารถที่จะแก้ไขได้ดีมากยิ่งขึ้น เรียกได้ว่าการเงินของคุณเนี่ยที่ทำหุ้นส่วนนั้นดีขึ้นเยอะเลยนะครับ สามารถแก้ไขปัญหายากๆได้ดีขึ้นอีกเยอะมากอีกด้วย อีกทั้งเงินหมุนเวียนของคุณนั้นนะครับ มักจะหมดเปลืองไปกับเรื่องของการสร้างชื่อเสียงให้กับสินค้าและบริการของคุณ ให้กับองค์กรให้กับธุรกิจของคุณเป็นสำคัญนั่นเองนะครับ มันจึงทำให้การจ่ายเงินของคุณล้วนมีเป้าหมายที่มันชัดเจน ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันก็เป็นตัวทำให้ความมั่นคงในอนาคตเนี่ยของคุณทางการเงินนี้ ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วการเงินในความปรารถนาของคุณคืออะไรล่ะ คำตอบก็คือ คุณอยากก้าวกระโดดทางการเงินมากกว่านี้หลายเท่าตัว เรียกได้ว่าขอแบบพลิกชีวิตเลยก็ว่าได้ยิ่งดีนะครับ ซึ่งก็มีโอกาสจะเป็นไปได้ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ขาขึ้นของคุณนั่นเอง มาดูในมุมถัดไปเรื่องของการงานกันบ้าง การงานในช่วงนี้ของคุณถือว่าเป็นช่วงที่ชิลๆ คุณไม่ได้ทำงานหนักจนเกินไป คุณมีเวลาพักผ่อนแบบไม่ยากเย็นนัก ด้วยคุณรู้ถึงการปรับตัวที่ดีมากขึ้น คุณสามารถที่จะแก้ไขปัญหายากๆได้ดีมากยิ่งขึ้น จึงทำให้คุณอยู่ตัวมากยิ่งขึ้นในเรื่องของงาน รวมถึงงานบางส่วนนั้นนะครับ ก็ได้รับการแก้ไขไปแล้วอีกด้วยนั่นเองนะครับ ยังไงซะช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ไม่ค่อยน่าห่วงนั่นเองนะครับ อาจจะมีแค่คุณอาจจะได้เริ่มอะไรใหม่ๆ ในผลประโยชน์ใหม่ๆอีกด้วยนั่นเอง ซึ่งงานอันนี้น่าจะเป็นงานที่จะต้องเดินทางไกล แต่การเดินทางไกลเนี่ยก็จะประสบความสำเร็จด้วยดีนั่นเอง รวมถึงงานที่คุณทำกับภาครัฐต่างๆเนี่ยหรือดีลกับองค์กรใหญ่ๆเนี่ยคุณก็ทำมันได้ดีปลอดปัญหาไม่มีอะไรน่าห่วง งานเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของด้านกำหนดนโยบายต่างๆเนี่ยหรือการมองเทรนด์แห่งอนาคตเนี่ยหรือการเป็นผู้นำในเรื่องของการวิจัยการเรียนรู้ต่างๆการศึกษาต่างๆเนี่ยคุณก็ทำมันได้ดีทีเดียวนะครับ ส่วนงานในความปรารถนาของคุณชาวธนูก็คือ คุณอยากให้งานที่คุณทำอยู่เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนผ่าน ได้รับอย่างที่คุณได้วางเป้าหมายไว้รวมถึงสิ่งที่คุณจะทำใหม่ๆเนี่ยพออยู่ใหม่ๆเนี่ยการวางรากฐานใหม่ๆเนี่ยก็ให้มันสำเร็จอย่างที่คุณต้องการนั่นเอง ในมุมถัดไปเรื่องของความรักเป็นช่วงความรักที่มันลอยตัวไร้ปัญหาใดๆเป็นการต่อยอดสู่อนาคตร่วมกันนำเทรนด์นำแนวทางไปในที่มันถูกต้องเรียกว่าผ่านมรสุมด้านความคิดลบมานานเนี่ยช่วยกันหมุนเงินเครดิตกันสุดๆเนี่ยเรียนรู้กันมานานเนี่ยขยันสร้างความหวานซึ่งกันและกันนะครับยอมรับในความงี่เง่าของอีกฝ่ายได้แล้วเนี่ยในเรื่องของการทำงานบ้านเนี่ยอาจจะเกิดความเบื่อหน่ายบ้างแต่ก็ยังไปต่อกันได้อยู่ด้วยกันระยะยาวได้นะครับด้วยอาจจะเป็นเพราะว่าแบ่งเวลางานกับแบ่งเวลาหัวใจเนี่ยทำได้ดีทีเดียวมันจึงทำให้แนวโน้มของความรักของพวกคุณเนี่ยดีมากยิ่งขึ้นเรียกได้ว่าเป็นนิยามแห่งความอบอุ่นในครอบครัวอีกด้วยนั่นเองนะครับส่วนความรักหรือความปรารถนาของคุณคืออะไรล่ะคำตอบก็คือคุณอยากให้คนรักของคุณนั้นมีคุณธรรมที่ดีเป็นคนที่น่ารักเป็นคนที่มีเป้าหมายในชีวิตไม่เกเรเกเรไม่ใช่ความรุนแรงแต่อย่างใดและสามารถเลี้ยงดูปูเสือลูกหลานของคุณครอบครัวของคุณได้เป็นอย่างดีอีกด้วยนะครับรวมถึงคุณอยากให้ครอบครัวของคุณมีความสุขปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงทำอะไรก็สำเร็จด้วยประการราชนีนั่นเองมาดูในมุมถัดไปในเรื่องของตัวเลขนำโชคได้เด่นสำหรับชาวลัคนาและราศีธนูก็คือเลข สี่ เลขศูนย์และเลขสามก็จบไปแล้วนะครับสำหรับชาวลัคนาและราศีธนูดูดวงช่วง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ถึง ยี่สิบแปด มีนาคม หกแปด หากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง Horajarn Channel ด้วยนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ